แย่แล้วผมทีวีแมนและเพื่อนผม Cameraman ได้รับหน้าที่ให้ไปจัดการกับ Skibidi จำนวนมากที่มายึดครองสนามกีฬา โดยมีคำสั่งว่าพวกผมจะต้องดัดแปลงตัวเองให้กลายเป็น Skibidi จึงจะไปจัดการมันได้ ผมและ Cameraman จึงจำเป็นจะต้องดัดแปลงตัวเองเพื่อไปจัดการในพวกโถส้วม ซึ่งการจัดการ Skibidi ในครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเพราะไม่มีโถส้วมตัวไหนรู้ตัวเลยว่าผมเป็น Cameraman และทีวีแมนและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อผมจะสามารถจัดการพวก Skibidi ได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยงั้นนะทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
You know that I miss you. You stay on my mind, yeah, yeah. Stay wasting my time, uh, uh.
โอ้ยโอ้ยวันก่อนเราไปปาร์ตี้มาวันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยปาร์ตี้ก็ปาร์ตี้แค่แป๊บเดียวเอง
โอ้ย มึนเละเทะ
เออ
สภาพเรา
สภาพโอ้ยนอนเรานอนบนเตียงมานานมากเลยนะเออ
มึนเละมึน โอ้นี่เราเหมือนเรานอนมาหลายเดือนแล้วเนี่ยคือมึนหัวมากอะไรเดินไม่ค่อยถูกทางอะโอ้ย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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งแฮงคือวันนี้เราทำอะไรอ่ะวันนี้เหมือนจะว่างไหมหรือไม่ว่าง
มึนมึน วันนี้ก็มีงานมีงานวันนี้มีงาน
มีงานอีกแล้วทำไมเราไม่เคยรู้เลยว่ามีงานเนี่ยฮะ
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่อยากไม่อยากบุกไปสู้แบบเดิมๆแล้วอะอยากแบบเปลี่ยนวิธีบ้าง
ฮะแล้วถ้าไม่สู้แบบเดิมๆจะมีวิธีไหนอีกล่ะ
เฮ้ยเราลองเป็นเป็นแบบเป็น spy ไหมเป็น spy ไปแบบสอดแนมมันแล้วก็แอบไปแอบแอบไปอยู่กับมันไงดีไหม
เอ้าแล้ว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 แบบนั้นมันจะไม่รู้ตัวเหรอว่าว่าเราเป็น Cameraman กับทีวีแมนเนี่ย
เอ้ยได้สูตรลับมาจากทางเนี่ยจากทางศูนย์วิจัยว่าเขาบอกว่าเออสามารถดัดแปลงเป็นพวกมันได้แต่ว่าต้องเนียนๆนะต้องซ่อนๆหน่อย
อ๋อคืออ๋อคือเราสามารถที่จะเอาตัวเราเป็น Skibidi ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าอยู่ในร่างของเราเองซึ่งเราต้องแอบแอบเนียนๆนะแต่ว่า
ว้าวน่าสนใจแล้วทำไงอ่ะ
แล้วเราก็ต้องไปเลยไหมไปเลยไหม
เอาไปเลยดิไปเลย
อ่าไปเลยนี่ไป
ไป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 
นี่ไปเอ่อ
อย่าบอกนะว่าต้องไปที่ศูนย์วิจัยเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ไปชั้นดาดฟ้าเหมือนเดิม
โอเคไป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 ฟิ
ฟิว
วโคตรเร็วเลยโอเค
นี่
ว่าจะว่าไปมันจะเจ็บเหมือนขั้นตอนการทำไททันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าทำได้ก็น่าจะดีนะคิดดูว่าเราสามารถเป็น Skibidi ได้โคตรดี
เออแล้วก็ไปจัดการพวกมันได้หมดเลยอ่ะ
จริง
เอว่าแต่ทุกคนที่นี่เขาหายไปไหนหมดอ่ะ
เอ้ยนั่นสี่คนหายไปไหนหมดเนี่ย
เอ้าอย่าบอกนะว่านี่วันมันยังเป็นวันหยุดอยู่อ่ะ
เอาลาพักร้อนเหรอเอ้ยหรือว่าเราต้องทำเอง
เอ้า สงสัยเราต้องทำเองแล้วกันเออเออไปกันเข้าก่อนเลย
อ่ะ งั้นงั้น งั้นเดี๋ยวโอเคได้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 เอางั้นเดี๋ยวเข้าก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องให้นะ
อืม มัน มันจะต้องทำอะไรรู้สึกว่ามันจะต้องเอากล้องจากตรงนี้มาดัดแปลงปั๊บปั๊บตรงนี้ใช่ไหมก็ทางนี้โอเคปั๊บนี่ไปพร้อมเข้าเครื่อง
อ่ะได้ไหมได้ไหมพร้อมแล้วนะ
พร้อมพร้อมเข้าเลยเข้าเลย
แล้วเข้าเฮ้ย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 ไหนเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยโอ๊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 ยโอ้โอ้โหโอ้โหอ้าโอ๊ย
เฮ้ย โอเคเป็นไงบ้าง เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงบ้าง
โอ๊ย
อุ้ยแล้วมันกลายเป็น Skibidi จริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย เดี๋ยวไหนเป็นจริงเหรอเนี่ย
ลองลองลองดูตัวเองดิ Skibidi จริง
เป็นเรื่องของตัวเองก่อนเฮ้ยเฮ้ยเป็น Skibidi เฮ้ยทีวีกล้อง
เฮ้ยเป็น Skibidi แต่ว่าเป็นเป็น Cameraman อ่ะเป็น Camera Skibidi อ่ะ
เฮ้ย โอ้แต่ก็เนียนอยู่นะมันมันมันเนียนเลยอย่างเงี้ย
เออเออเออเราว่าเนียนเราว่าเนียนไหนไหนเราเรา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเข้าดูเดี๋ยวเราเข้าดูอ่ะเดี๋ยว
ไปไปไปลอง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 
อ่ะทีนี้ก็ต้อง
ฮึบ โอเค
เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้ตรงนี้กดตรงนี้
พร้อมหรือยัง
กดกดเปิดเครื่องปั๊บ
เฮ้ยเริ่มเริ่มแล้วโอ้อ้าโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ มันได้หรือยังในกัน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย โอ้โฮ เออ
ไหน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 
โอ้โฮ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไปสิโอเคเป็นไงบ้างกัน
โอ้โฮ โอ้โฮ นี่เป็น Skibidi เลยเนี่ยเป็นส้วมเลย
อุ้ย เดี๋ยวเป็นอุ้ยเดี๋ยวนะเอาหัวแอบได้ด้วยกันแอบได้ปะ
อะ เฮ้ย เฮ้ย แอบไงอะ แอบไม่ได้
กด shift กด shift เฮ้ย
เฮ้ย แอบได้
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนไอเนียนเนียน
เฮ้ยเนียน เนียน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 
ไอเนียนอยู่เนียนอยู่ใช้ได้แล้วเนี่ยว้าว
เฮ้ย ปึ๊บ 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 ปึ๊บเฮ้ยได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปหลบไปหลบเออได้ได้ไปการพร้อมไหม
เฮ้ย พอแล้ว งั้นเราไปเลยดีกว่าไหม
ไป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 ว่าแต่มันอยู่แถวไหนนะ
มันอยู่แถวที่ได้ยินมานะ มันอยู่แถวสนามอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
สนามกีฬาเมืองตรงนู่นปะเมืองนอกเมืองน่ะอีกเมืองหนึ่งอ่ะ
อ๋อเออใช่ สนามกีฬา เออ แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวเราต้องไปเอาอาวุธก่อนดีกว่า ไปเอาปืน
ได้ได้ได้สนามกีฬานอกเมืองเลยเหรอทำไมมันไกลจังเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ย
นี่ <unintelligible> ดี ดี ๆ ๆ ลง
โอ้
ป๊าบ
เฮ้ยอ่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่โอเคไปมันชั้นนี้ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ถูกแล้ว
ๆ ไป ครับ นี่
เอ้ยอ๋อใช่ถูกแล้วชั้นนี้ไปผิดชั้นโทษโทษ
แล้วก็เอาปืนมาเลย นี่ ปืน
ไหนในวันนี้เรามีปืนอะไรให้เล่นบ้างวะ
ปึ๊บ เราแอบซ่อน ๆเลยรอบเนี้ย
อุ้ยมี Gatling ด้วยเหรอ minigun หยิบมาเลยวันนี้
โอ้โฮ
Skibidi เขาบอกว่าโหดไหม
เขาว่าโหดมาก ๆ แต่ว่าเราต้องแบบ
โหดมากๆเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันโหด เราเลยต้องถึงขั้นซ่อนเนี่ย
โอ้โอเคโอเค
เราจะเนียน
แล้วเราต้องขับรถไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราต้องขับรถไป
<laughs> แต่เราไม่มีแขนนะ
เฮ้ย เราขับได้ เราขับได้ เรามีหัวอยู่เนี่ย
โอเคเชื่อมั่นในตัวเองเพราะฉะนั้นเราเอาหัวจากพวงมาลัยอ้าว
อ้าว อ้าว เราไม่มีรถ
เราไม่มีรถ
อ้าวเราต้อง ต้องเดินไปแล้วล่ะ
ต้องเดินไปเหรอ
ใช่ ถ้างั้นเราต้องเดินไป
โอ้โหแล้วอย่างไกลเลยเราจำได้ว่ามันต้องไปฝั่งนี้ตามมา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 
โอเค ไปทางนี้เดิน
ไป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 โอเคเราเดินมาสักพักแล้วนะกันตอนนี้เหนื่อยมากเลยเดินมาจากเมืองตรงนู่นนะ
เฮ้ย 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 หรือว่า หรือว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่แน่เลย
เฮ้ย ที่นี่เลย
ลาพีสพอยต์นี่ไงสนามกีฬากัน
สนามกีฬา เฮ้ย แต่ว่ามันจะมีหรือเปล่า มันจะมีเหมือนที่เขาบอกไหมเนี่ย
มันน่าจะมีนะเพราะว่าที่นี่มันใหญ่มากแล้วข้างในอ่ะเราเราได้ข่าวมาว่าข้างในมันใหญ่มากจุคนได้เป็นหมื่นคนเลยนะ
โอ้ ถ้างั้น โอ้โฮ ใหญ่ขนาดนี้น่าจะมี Skibidi เยอะเนาะจริงไหม?
น่าจะมีใช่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 ไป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 
งั้นงานนี้ โอ้โฮ อุ๊ย แหลก แหลก ๆ เริ่มแหลกเริ่มแหลก
โอ้ย งานนี้หยาบอยู่นะเนี่ยเออนี่ไงนี่ไงทางขึ้นกรุณาโชว์ตั๋วไม่มีตั๋วเรา
อืม
<laughs> เรามาล่า Skibidi ข้ามเลย
ข้ามไปเลย มีแต่ปืน
เฮ้ย
อุ๊ย
กัน
อุ๊ย
กันดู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 ดิเดี๋ยวกันดูกันดู
อุ๊ย อุ๊ยเนียน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมองมันมองมันมอง
ๆ ๆ เฮ้ย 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 ๆ ๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไรโอเคมากระโดดมันตรงนี้กันกระโดดมันตรงนี้อ๋อลงไปลงไปโอ้มัน
เฮ้ย อ๋อ ๆๆ เฮ้ยเราต้องเนียน ๆเนียนๆเนียน ๆ เนียน ๆ แอบ
มันจะไม่ทำอะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
เนียน เนียน
เฮ้ย เนียน
เนียนเนียนเนียนนี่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 
เนียนๆ ๆ ๆ ๆใช่ๆ
โอ้ยเฮ้ย
ๆ ๆ
สวัสดีสวัสดี สวัสดี Skibidi ทุกตัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ
โอ้โฮ
้ย
งานนี้แหละ
เอ้ยงานนี้
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย งั้นเราต้องไปแบบ เรา เราต้องฆ่านี่หมด หมดนี่เลยอะ
นั่นดีแล้วเราต้องทำยังไงให้มันแบบว่าอ๋อกันเรามีปืนนี่เนี่ย
อุ๊ย
เรามีปืนนี่
อุ๊ย งั้นเราต้องฆ่าจากตัวใหญ่ก่อนไหม?
ไม่สิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือเราต้องตีมันเยอะๆให้มันมารวมที่เดียวกันแล้วเราก็ยิงมันเลย
เออ เฮ้ย งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอหา ทางขึ้นดีๆก่อนนะ
หาทางขึ้นก่อน
แบบว่าหาทางขึ้นปุ๊บใช่ไหมสมมุติเรากระโดดมาตรงนี้เว้ยปุ๊บกระโดดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดมาอย่างนี้แล้วก็มันจะตามมาแล้วเราก็ยิงตุ้มทีเดียวตายหมดเลย
เรา ปึ๊บ อาครับ
อ่า
เดี๋ยวเอางี้เนี่ยเดี๋ยว
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขอขอขุดตรงนี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปล่อตีนมันเยอะๆรีบไปตีตัวนู้นตัวนี้มาแล้วเรามาอยู่แล้วเรามาอยู่จุดเดียวกันเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้โอเคไหม
เดี๋ยวร อามา มากันหลาย ๆ คนเลย โอเค
มาพร้อมหนึ่งสองสามไปไป
งั้นไป เราจะ นี่ ๆ ๆ ๆ ยิงๆๆๆๆ
ยิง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 
ๆ นี่ ๆ ๆ ๆ กวาด กวาดเลย
กวาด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 ตัวไหนที่ตัวไหนยิงตายได้ก็ยิงยิงไปเลยนะ
ยิงๆๆโอ๊ย
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้หลายตัวมันวิ่งมาหาเราหลายตัววิ่งมาหาเราหลายตัววิ่งมาหาเรายิงไอ้ตัวใหญ่ด้วยยิงไอ้ตัวใหญ่ด้วย
รุม นี่ โอเค โอ้โฮ
โอเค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 
เฮ้ยๆ เยอะ เยอะ เยอะมาก
โอเค
เยอะมาก
เยอะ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 โอเคตอนนี้ทุกตัวตอนนี้ตัวทุกตัวทุกตัวกดเราทุกตัวกดเรา
โอ้โฮ มาเต็ม มาเต็ม มาเต็ม
โอเคมาเต็ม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 กันกันกันดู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 โอ้โห
มาเต็ม เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โฮ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
โอ้ หนี ๆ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  หน
นี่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 
ีๆๆๆหนีปุ๊บโอ๊ย
โอ้ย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 ผิดตัวผิดตัว
โอ๊ย เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผิดตัวผิดตัว
โอ้โฮ
โอเคกันมันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้พอมันขึ้นมาไม่ได้อย่างนี้ก็วีด
เดี๋ยวคิด กดยิงเลย
ว
เอู
ดตุ้มนี่ไงตายหมดเลย
อ นี่ ๆ เอ๊ย
เฮ้ยแผนแผนนี้ใช้ได้กันแผนนี้ใช้ได้
แผนนี้โอเคเลย
แต่ว่าตัวนี้ขอเหอะขอเหอะไอตัวนู้นอะวูตุ้มแป้ม
มี ไอ้ตัวบอสมัน ตัวบอส
เฮ้ยตัวบอสยิงไม่ตายกัน
ใช่เหรอ?
ตัวบอสชาร์จยิงไม่ตายอีกทีนึง
เดี๋ยวยิงตัวบอส
เอ้ยอีกทีนึงก็ไม่ตายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มันมันผิดแผนเราไปนิดนึง
โอ้ เฮ้ย
ฮึบตุ้ม
ๆ ๆ เฮ้ยตัวบอส
เฮ้ยไม่ตาย
ยิง ๆ ๆ ๆ โอ๊ยเดี๋ยวชิเล่หัน
เฮ้ยกัน
เดี๋ยวชิเล่หันชิเล่หัน
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ไม่ตายได้ไงเนี่ยเออ
โอ๊ย โอ๊ย
โอเคโอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ๆๆชิเล่หัน หัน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 
รีบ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  นี่ยิงเลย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 
โอ๊ย ตาย อ้าว
การไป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 เหลือเยอะเลยเหลือเยอะเลยอืมอืมคิดว่าโหด
เฮ้ย เหลือเยอะยิงเลยยิงกวาดเลยนี่
มันคิดว่าโหดมันคิดว่ามันโหดไงมันคิดว่ามันโหดไอตัวนี้ด้วยไอ
ๆ ครับ เออไม่ พูดจริง ๆ ก็ไม่ได้เก่งหรอกนี่
นี่ก็ด้วยไม่ได้เก่งตัวไหนเก่งเลย
เป็นไง
อืมโอเคตายหมดตายหมดตายหมด
นี่ ยิงๆๆๆ
ปึ๊บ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 
ๆ ๆ ๆๆ นี่ มันเนี่ยมันงงน่ะ มันงงว่าแบบว่า เอ๊ะ ทำไม Skibidi พวกเดียวกันมายิงพวกกันเองเนี่ยมันงง
เออใช่มันงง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 จัดอะตอนเนี้ยงงจัดงงจัดนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยผิดตัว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 โดดโดดโดดหน้ามันเหมือนกัน
งง โอ๊ยโอ๊ะ ๆ ๆๆเพื่อนๆๆ ๆ ๆ ดี ๆ ๆๆเฮ้ย
นี่ไงโอ้
เดี๋ยว
หมดหรือยังหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วอุ้ยกันเราว่าแผนแผนนี้
เฮ้ยแผนนี้ได้ผล
work มากต้องขอบคุณสำนักงานที่คิดแผนดีๆแบบนี้มาแต่กันบอกว่ากันจะ
จริง
stealth อะทำไมเรา stealth แค่ตัวสองตัวเองวะ
เรา เฮ้ยเอาวะ
<laughs>
เฮ้ย เราแบบ <tsk> เล่นแบบเรียกว่ายิ่งใหญ่มากนะเมื่อกี้เข้ามาปุ๊บ เราเปิดฉากยิงมันก่อนเลยแล้วมันงงไอ้เหี้ย
เออเราเราเปิดฉากยิงแบบยิ่งใหญ่มากเมื่อกี้แต่ตอนนี้เราเคลียร์หมดแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
let's go กลับสำนักงานกันดีกว่า
เราต้องกลับดีกว่า กลับสำนักงานดีกว่า
ไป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 กับสำนักงานครับ let's go โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ กว่าจะเดินมานี่โอ้โฮ
โอ้โหการมันนี่เราวิ่งไปวิ่งกลับนี่เหนื่อยกว่าฆ่า
เฮ้ย
Skibidi อีกนะเอ้ย
นี่ไง
อะไร โอ้นี่ไงเจอฐานทัพแล้วโอ้โหกว่าจะถึงกันเอ
โอ้โฮ ก้ว่าจะถึงปัดโธ่
ยวิ่งมาตั้งนานตาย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 ปะโถเอ้ยวิ่งมาตั้งนาน
เข้า เข้าสำนักงานดีกว่าไหมเรา
รู้ไหมว่าไอการวิ่งกลับสำนักงานนี้มันหนักกว่าการไปสู้กับ Skibidi นะเนี่ย
เพราะเราไม่มีรถไงล่ะ รถ รถพังแล้วเนี่ย
เออโอเค
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า เมื่อกี้ได้ข่าวมา คือเขาพูด ๆ กันในโทร ในมือถือนะ คือแอบได้ยินมา เขาบอกว่าแบบว่าเดี๋ยวอะจะมี G-Man ตัวที่ใหญ่กว่านี้อีก
ฮะไอไอ G-Man ที่มันลอยได้ตะกี้อะนะ
ใช่ G-Man กับไอ้ตัวหัวกะโหลกอะ มันมีตัว ตัวใหญ่กว่านี้อีก
เออแล้วเออไอไอหัวกะโหลกที่มันพ่นพิษได้เหรอ
ใช่ เขาว่ามันมีตัวใหญ่กว่านั้นเยอะเลย แล้วก็แถมอึด
เออ
แถมตีแรงมาก
แต่เมื่อกี้ก็อึดมากแล้วนะ
ใช่ คือเรารอบ รอบหน้าเราน่าจะปลอมตัวอย่างงี้ไม่ได้แล้วแหละ คือถ้าเราปลอมตัวไปมันก็
มันอาจจะรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ได้ ใช่ เราอาจจะโดนโจมตีก่อน
ต้องเราก็ต้องรอดูว่ารอบหน้ามันจะรู้ตัวไหม
ใช่ เราก็ต้องลุ้นเอา
เฮ้ยเอาเป็น
โอ้แต่ว่ารอบ รอบนี้นี่คือเราทำได้ดีมากนะ คือมันไม่รู้ตัวเลย
ใช่ไม่มีใครสักคนที่รู้ตัวในนั้นเลยอะแบบว่าเนียนมากเนียนกิ๊บเลยวันเนี้ยนะ
ใช่ เราทำงานกันได้ดีมาก
ใช่เป็นแผนที่ดีที่สุดเลยอะเออแต่ว่ารอบหน้าก็ต้องรอดูนะว่ามันจะรู้ตัวหรือเปล่า
ยอดเลย อืม ใช่ ต้อง ต้อง ต้องรอดู แต่ว่าน่ากลัวจังเลย เห็นแล้วหวั่นเลย
เออแต่ว่าเรามีคำถามมาเพื่อน
ว่า
เราจะสามารถกลับเป็นร่างปกติได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เอาเป็นว่าไปนอนดีกว่าไหม
<laughs> เอ้าแล้วแล้วถ้าเราถ้าเรากลับเป็นร่างปกติไม่ได้เราจะเป็นร่าง
<chuckles>
Skibidi เหรอเพื่อนเราไม่ชอบ Skibidi เลยอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ได้ถามสำนักงานใหญ่เหมือนกัน ก็ไม่รู้เขาบอกมาว่าเป็นได้
อ่ะอ่ะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่ากลับได้อะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอาจจะต้องเข้าศูนย์วิจัยนะเออแต่ว่า
เขาไม่ได้บอก ไม่ ไม่รู้ ไม่แน่เหมือนกัน
แต่ว่าเดี๋ยวภารกิจหน้าก็ต้องกลับมาเป็นร่างนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอยู่ร่างนี้ไปก่อนก็ได้คงไม่เป็นไรหรอก
ใช่ งั้นเรานอน นอน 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 นอนทั้งส้วม อย่างงี้เนาะ
เออนอนนอนเราเป็นส้วมแล้วนี่เราไม่ต้องนอนบนเตียงก็ได้เรานอนงี้เออ
นอนกับส้วม นอนนี่ เฮ้ย
<laughs> เรา
เฮ้ย
เรานอนงี้ดีกว่า
ไอ้นอนงี้เลยเหรอ
นอนงี้เลยนี่เรามานอนข้างๆกันดีกว่ามา
เฮ้ยงั้น อา มานอนดีกว่า
โอเค นอนครับทุกคนเออไป
ฮึบ เฮ้ย
เออ